วันนี้แล้วก็จะมาไปบ้านแม่ วันนี้จะมา วันนี้ลูก้ามา 14 พฤศจิกายนนี้นะ เดือนใหม่นะ นี่ เอาไปเลย ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านลูก้าค่ะ ยินดีตามสบายเลย เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กิน <laughs> วันนี้ทำกับข้าวให้กิน ชึบ แล้วก็ชึบ เอ้ย เมื่อไหร่จะมาสักที โอ๊ย มันเป็นใคร ลูก้า อะไร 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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มีคนมา อ่ะ เอาไป มีคนมานะครับ นี่ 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 แล้วก็ อ่ะ อันนี้ห้องนั่งเล่น ห้องทีวี อ้าว เปิดทำไมอ่ะ เอาปิด ทึบ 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 แล้วก็ไปห้องครัวกันเลย นี่ มาถึงยังไง ไม่มาแล้วนะ เราไม่โดนแบนกันหน่อย โอเค ขอโทษนะคะ แล้วมีทำกับข้าวให้กินค่ะ โอเค ชั้นสอง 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 แล้วเราไปชั้นสองกัน ครับ ไป มาเก็บของ เอา ไม่ใช่ มันทุกคนถึงเวลา นี่เวลาถ่ายคลิป เอ้า ไม่ใช่ เรียกเวลาขายของ อ่ะ เออ ไม่ใช่ ถึงเวลาถ่าย เอ๊ะ นี่ เอาไปเลยดิ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นะ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว ล้างมือดีกว่า อุ๊ย ปิดน้ำ ล้างมือ ล้างมือก่อน นี่โลก้าห้องน้ำเสร็จยังนี่ เธอมีขี้อะไรเลส้วม ขี้ทำไม อย่าลืมไปกดชักโครกด้วยนะ ฉันไปดูที่นอนแล้ว เบื่อจะมาเล่นโทรศัพท์ อุ๊ย เล่นโทรศัพท์ บูมบูมบูมชักโครกเสร็จแล้ว เอ้า แม่มด ชักโครกแล้วเหรอ ใช่จ้ะ มีแม่มด เปล่า ส่วนห้อง นอนของแม่มดค่ะ มาดูห้องนี้1 2 3ว้ายห้องนอนอุ้ยห้องนอนสวยมากเลยนะอันนี้ห้องเก็บของ แล้วก็ห้องนอนของลูก้าไม่ใช่อันนี้ห้องนอนของแม่มดน่ากลัวมากอันนี้ห้องน้ำจะไม่ใช่ห้องนอนเจ้าหญิง เธอแหละ อยากนอน อยากง่วงอ่ะเธอนอนกับใครแต่ฉันนอนกับห้องเลยค่ะ ปะขึ้นมาเร็ว เร็วเร็วเร็ว แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ขอไปดูทีวีก่อนนะไปดูทีวีดูทีวี ดูทีวีดูทีวีดูทีวี ทึบ ทึบ ไปหามา เฮ้ย
คุมพวงมาลัยไม่อยู่แล้ว
ป้า ฉันขอโทษ เอ้า ไม่ทันดูเลยไม่ โลก้าดิ เอ้ย ไปดูนี้สิอันนี้ ไปดูก่อนได้ไหมคะ ได้จ้ะ ทึบ ทึบ ทึบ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  ทึบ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  นี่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  อะไร อ้าว ไม่ใช่หรออุ้มมา ปะ อะไรน่ะ เราจะไปไหน ลูก้าจะไปไหน เวลาอื่นแล้ว ไปนอนดีกว่า ขี้เกียจว่างแล้ว แล้วก็มาแสบสำ นะจำนวนกัน ไปค่ะ วันนี้เราก็จะมาไปดูบ้านแม่แม่มดกับน้ำฟ้า Let's go เย้ โอ้ย ปวดหัวจัง อันนี้ห้องตู้อันนี้เสื้อผ้า ใช่ นี่ มีตุ้ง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  ทาดันทาน อุ้ย นางฟ้า นางฟ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวอ่ะ ดูดิ แผ่นดินไหว อันนี้ นี่คือ รอยร้ายสร้างบ้านอันนี้ อันนี้ไม่เอาไม่เอาอันนี้ จะดูบ้านไปแล้วมาเชิญ โลก้ามาเล่นเลย
Everyone's spirits.
คุยคืออะไร บอกได้เลย
You can.
เออ เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ยนางมา นี่สาวเนอะจ๊ะ มา เหนื่อยอ่ะ ไม่ มันน่ากลัวเลยไม่อยากดูไม่อยากไป ไม่อยาก ครูบอกกูว่าไง ครูบอกกูว่าอย่าเล่น iPad เข้าใจไหม ส่วนโลก้าดูทีวีเหมือนกัน ไม่ต้องดูเลยพวกเราสองคน มาดูบ้านกันค่ะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ